สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละล้าไลออนคาร์นะ วันนี้นะคะการต้องบอกเลยว่านะคะการมีรถตู้พรีเมียมเจ็ดที่นั่งนะมานำเสนอ และต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าคันนี้การจะจัดโปรที่สุดที่สุดของปีนี้กันเลยนะคะ และคันนี้ที่การจะมาจัดโปรพิเศษนะคะจะเป็น Hyundai Grand Starex Premium นะคะรุ่นท็อปสุดนะคะในของตัวฮุนไดนั่นเองนะคะที่เป็นรถตู้แล้วจะเป็นป้ายทะเบียนดำแล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ็ดที่นั่งที่มาจากโรงงานหรือมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยไม่ใช่ว่ามาแต่งกันเองนะคะอันนี้การต้องบอกก่อนและออปชั่นของตัวนี้นะคะที่เด่นๆเลยนะคะก็จะเป็นรุ่นกระจังหน้าตั้งแล้วนะคะเป็นตัว Minor Change แล้วแล้วก็นะคะจะมีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันวิวสามร้อยหกสิบองศาโอ้โหการบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆแล้วเป็นปี สองพันสิบหก แท้ๆเลยนะอย่างที่การบอกจะเป็นตัว Minor Change กระจังหน้าตั้งอันนี้แล้วนะคะแล้วคันนี้นะคะไม่เพียงแค่ สองแสน กิโลเท่านั้นและที่การต้องย้ำนะคะเพราะคันนี้การบอกเลยว่านะคะการจะมาทำโปรที่สุดของปีนี้ เพราะคันนี้นะคะการจะลดทันที หนึ่งแสน บาทนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าอย่าช้านะคะเพราะว่าคันนี้การเอารถที่เป็นตัวท็อปนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะแล้วก็นะคะเป็นรถที่สภาพสวยทั้งภายนอกไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงโอ้โหการบอกเลยว่าครบจริงๆที่การเอามาตั้งนะคะอ่าอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะและสำหรับคันนี้นะคะที่การบอกเมื่อตะกี้ว่าลดทันที หนึ่งแสน บาทนะคะ การตั้งขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ โอ้โห ต้องไวนะคะ เพราะการจัดโปรที่สุดของปีนี้คันเดียว และคันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ไม่ถ้าพลาดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาให้ลูกค้าได้อีกหรือเปล่า เพราะคันนี้สภาพสวยมากๆนะคะ แล้วนานๆทีการต้องบอกเลยว่าตัวแกรนด์ Starex จะเข้ามาแล้วการเอามาทำโปรเลยนะ เอาให้สะใจลูกค้าแล้วก็ขอบคุณลูกค้าในปีนี้กันเลย ว่าที่หนุนร้านไลออนคาร์การเป็นอย่างดีนะคะสำหรับปีนี้นะคะอ่าและสำหรับโปรโมชั่นไม่ใช่ว่าการจะลดราคาอย่างเดียวนะคะ แล้วไม่แถมอะไรไม่ไลออนคาร์ค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่า โอ้โห พิเศษพิเศษกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าได้ราคาพิเศษในราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วนะคะ ยังจะได้ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรียางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ของมิชลินกันเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่การบอกออปชั่นจัดหนักจัดเต็มของคันนี้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ลูกค้าจะเอาเงินกลับบ้านอะไรมาคุยกันได้เลยนะคะ เพราะคันนี้เนี่ย โอ้โห ยอดจัดถล่มทลาย เพราะเขาเป็นตัวท็อปในรุ่นเลยนะคะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลยค่ะ เจ็ด ปี แล้วดอกเบี้ยนะคะ พิเศษเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ การต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยนี่เทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้ารู้ไหมคะว่ารุ่นนี้เนี่ยป้ายแดงนะคะ ราคาเกือบ สองจุดสี่ ล้านนะคะ แล้วลูกค้าประหยัดไปกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้าน การบอกเลยค่ะ ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ ที่ราคาพิเศษจัดโปรพิเศษเนี่ยจะสวยขนาดไหนเข้ามาดูกันค่ะ คันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นแกนซาเล็กพรีเมียมนะคะ แล้วจะเป็นป้ายทะเบียนสีดำ ป้ายทะเบียนดำเนี่ยก็คือรอยหนึ่งนะคะ ไม่เกินเจ็ดที่นั่ง แล้วคันนี้นะคะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะคะ จะเป็น สี่หกสองหก นะคะ คันนี้อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่การบอกเป็นรุ่น Minor Change แล้วกระจังหน้าตั้ง นี่การให้ดูกระจังหน้าเลยสวยมาก แล้วที่กระจังหน้าจะมีกล้องรอบคันนะคะ กล้องอันแรกคืออันนี้นะคะ การให้ดูก่อนจะอยู่ที่กระจังหน้านะคะ แล้วลูกค้าดูเลยโหสีสวยมากนะคะ คันนี้นี่คือตำหนิน้อยมากๆนะคะ แล้วไฟการชอบฮุนไดมาก เพราะไฟหน้าเขาใหญ่มากนะคะ นี่เลยไฟใหญ่มากๆ ลูกค้าดูแล้วมีไฟตัดหมอกข้างล่างด้วยนะคะ อันนี้ นี่สวยมาก ทั้งสีรถสีดำคันนี้จะเป็นรถสีดำนะคะ แล้วที่การบอกอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่การต้องบอกเลย แม็กลายตัวท็อปอันนี้จะสวยมากลูกค้าเห็นไหมคะเขาจะเป็นแฉกเหมือนกิ่งไม้ การต้องบอกก่อนว่าแม็กลายตัวนี้นะคะ เอช วัน จะไม่มีนะคะ จะเป็นแม็กของตัว Grand Starex เท่านั้นนะคะ แล้วยางนี่มิชลินเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบ โอ้โห เอายางใหม่ไปใช้ สองสาม ปีกันได้เลย แล้วเป็นยี่ห้อมิชลินด้วยนะคะ นี่การให้ดูเลย สีสวยมากนะคะ โอ้โห วันนี้การก็ใส่ชุดสีดำเหมือนกันเลย กลืนไปกับรถเลยค่ะ นี่แล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีคันศาสตร์นะคะ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง กล้องรอบคันตรงนี้นะคะ ก็จุดที่สองแล้วก็กระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาสองจุด แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็จะเป็นกล้องรอบคันนี่การให้ดูเลย แล้วก็ตัวท็อปพลาดไม่ได้เลยสำหรับฮุนไดคันนี้นะคะ คือประตูไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่การไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ยืนเฉยๆรอขึ้นอย่างเดียว นี่นะคะอ่ะแล้วการต้องบอกเลยว่าริ้วรอยนี้แทบไม่มี เก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาให้ลูกค้าดูภายในกัน และถ้าปิดทำยังไง แค่นี้เอง นี่แล้วเราก็เดินไปเลย โอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนี้ มันสมชื่อรถเลยค่ะ ว่ารุ่นพรีเมียม พรีเมียมมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่ การให้ดูเลย ลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ คันนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าฮุนไดนะคะ และที่การบอกนี่เลยค่ะ Grand Starex นะคะ อันนี้ก็คือชื่อรุ่นของเขาเลยนะคะ นี่พรีเมียมนะคะ อันนี้นะคะ ตัว E เขาจะเป็นสีทองสวยมากนะคะ แล้วรุ่นท็อปนะคะ อย่างที่การบอกมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องหลังนะคะ ส่วนประตูหลังฮุนไดเปิดง่ายมาก เราใช้มือง้างนะ แล้วเขาจะดีดขึ้น เราเดินออกมาเลยค่ะ อ่า เขาจะดีดขึ้นเองเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวการจะให้ดูน็อตเลยดีกว่านะคะ ดูตะเข็บดูน็อตเลย เพราะคันนี้นะคะ อย่างที่การบอก รถที่การเอามาจัดโปรต้องสวยแล้วก็ต้องดีนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นรถที่แบบว่าชนหนักพลิกคว่ำนะคะ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีการไข แล้วภายในนี่ ภายในรุ่นนี้การต้องแอบกระซิบเลยนะคะ ว่าสวยมาก แล้วเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ เดี๋ยวการจะไปรีวิวให้ดูกันเลยดีกว่านะคะโหเบาะใหม่มาก แล้วก็จะมีพรมเข้ารูปนะคะ นี่อย่างดีหนามากๆ ให้รอบคันเลยอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะคะ ว่าคันนี้นะคะ ที่การมาจัดโปรจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะคะ การต้องบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆนะคะ สมชื่อจริงๆอ่ะเดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ฟังนะคะ นี่ โหเครื่องนิ่มมากนะคะ เครื่องนี่แน่นมากๆ เริ่มต้นด้วยเบาะกันเลยดีกว่านะคะ นี่การชอบเบาะรุ่นนี้มากเพราะอะไรรู้ไหมคะ นี่ลูกค้าดูสิคะเขาจะเป็นลายนะคะ อันนี้มันจะเหมือนเป็นลายเกาหลีเลยนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ แล้วตรงนี้ อ่าการให้ดูเลยมันสามารถนั่งได้สามคนนะคะสามที่นั่งได้เลย หรือถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ย ไว้ชากาแฟดีกว่านะคะ นี่สามารถไว้ชากาแฟไว้โทรศัพท์ไว้อะไรได้เลยนะคะ แล้วการให้ดูตรงประตูนะคะ นี่ค่อยๆดูกันเลย เขาจะตัดด้วยลายไม้นะคะ ถ้าเป็นตัว Grand Starex เขาจะมีลายไม้เข้ามาเล่นด้วย จะได้บ่งบอกความหรูหรานะคะ เพราะอย่างที่การบอกป้ายแดงรุ่นนี้คือเกือบ สองจุดสี่ ล้านกันเลยนะคะ นี่คอนโซลอะไรคือใหม่มากนะคะ การให้ลูกค้าดูเลยนี่ โอ้โหถ่ายแบบละเอียดเลยนะคะ ไม่ละเอียดไม่ได้เลยนะคะ นี่แล้วตัวคอนโซลเองนะคะ สามารถเปิดได้สองอย่างสองที่นี่ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะสองที่เลยอ่ะแล้วก็ตรงหน้าจอนี่ลูกค้าเห็นไหมคะ หน้าจอของ Hyundai ที่เป็นแบบนี้นะคะ สามารถใส่แผ่นซีดีตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็นะคะ นี่การให้ดูเลย เขาก็จะมีวิทยุ มีโทรศัพท์ มีระบบนำทางนะคะ เราสามารถสตรีมมิ่งก็ได้ดู YouTube ดูแบบว่า JOOX ดูอะไรได้เลยนะคะติดเชื่อมต่อ iPod ก็ได้คือ โอ้โห หน้าจอนี้คือดีมากนะคะ ได้ทุกอย่าง แล้วที่การบอกอีกอย่างหนึ่งกล้องวิว สามร้อยหกสิบ องศา นี่เลยค่ะ เห็นลูกค้าเห็นไหมคะ มันจะเป็นกล้องนะคะที่สามารถเราดูได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ด้านซ้ายตรงกลางด้านขวานะคะ จะเป็นหน้าเป็นหลังเป็นอะไรสามารถกดดูได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็คือข้างล่างเนี่ยจะเป็นแอร์นะคะแอร์แอร์ข้างหลังเนี่ยนะคะ นี่เราปรับจากตรงนี้นะคะ ลูกค้าดูเลย ถ้าไม่มีใครนั่งเราปรับศูนย์แต่ถ้ามีคนนั่งเราปรับ R เลยให้ข้างหลังปรับเอง หรือเราจะปรับให้ข้างหลังก็ได้นะคะ ส่วนแอร์ตรงนี้ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ คือมันจะมาพร้อมด้วยตัวท็อปนะคะ นี่เสียบ ยู เอส บี กันแบบว่า กันหน่ำเลยนะคะ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ หรือจะเป็น power outlet อะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ อย่างที่การบอกคันนี้จะเป็น สองจุดห้า หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซล เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย โห คอนโซลอะไรดูใหม่ไปหมด สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สองแสน กิโลเท่านั้น แล้วเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ นี่ การให้ดูพวงมาลัยเลยดีกว่า โห พวงมาลัยใหม่มาก ลูกค้าดูเลยนะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ทางด้านซ้ายปรับเสียงลดเสียงนะคะ ส่วนทางด้านขวาเมื่อมี ตัวท็อปนะคะ การต้องบอกเลยว่าเขาจะมาพร้อมด้วย Cruise Control นี่เลยนะคะ เราสามารถปรับได้เลย แล้วก็ คุยโทรศัพท์นะตรงนี้อ่าแล้วที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือข้างพวงมาลัยเลยนะคะอ่าการให้ลูกค้าดูเลย เพราะว่าในส่วนนี้นี่คืออะไร นี่คือประตูไฟฟ้าสองข้างนะคะ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้ได้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ไฟข้างหลังนะคะ ถ้าเราจะเปิดไฟข้างหลังเรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วตรงกระจกข้างเลยโหการชอบมากเขาเอาลายไม้มาเล่นสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมด พับไฟฟ้า เลื่อนไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกขึ้นลงนะ อันนี้คือข้อดีของรถตัวท็อปนะคะ ที่เขาจะ ทุกอย่างนะคะ เขาจะ control ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ อันนี้คือข้อดีเลย อ่ะการจะให้ดูคู่มือ อันนี้จะเป็นคู่มือหน้าจอนะคะ อันนี้คู่มือการใช้ Grand Starex นะคะ โห ใหม่มาก คือเหมือนไม่เคยเปิดใช้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้ Smart View นะคะ แล้วคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกคันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะสำหรับ book service คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาลืมไว้ที่ศูนย์นะคะ แต่การต้องบอกเลยว่าการโทรเช็คกับศูนย์ฮุนไดเรียบร้อยแล้วนะคะ รถรถคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ โอ้โห ข้อดีมากๆ เพราะว่านะคะรถการบอกเลยว่ารถตู้แบบนี้นะคะ ขับขี่เนี่ย โอ้โห การบอกเลยว่าได้เป็นหลายแสนโล แล้วรถที่เข้าศูนย์ทุกระยะเนี่ย ข้อดีนะคะ ของเขาคือได้รับการดูแลถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรสึกหรอจากศูนย์นะ เราใช้ไปเราก็สบายใจนะคะ รถได้รับการดูแล อ่ะ เดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ เพราะการอยากจะบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยมันพรีเมียมมากๆนะคะ นี่จับตรงนี้นะคะ แล้วก็เหยียบตรง ตรงบันไดนะคะอ่าลูกค้าเห็นไหมคะ การจะต้องบอกลูกค้าก่อนว่าข้อดีของตัวพรีเมียมคืออะไรนะคะ ตัวพรีเมียมเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะไม่มีคอนโซลมาแบ่งกลางนะมันจะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยโล่งนะคะเราสามารถไว้ของให้เด็กๆเดินไปเดินมานะคะ แล้วเราจะเดินเข้าสะดวกสบาย อันนี้คือข้อดีหรือการบอกเลยนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะที่มีผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้นะคะสามารถเอารุ่นนี้นะคะ ไปใส่วีลแชร์ได้อีกนะ โดยที่นี่เปลี่ยนเก้าอี้ตรงนี้เป็นวีลแชร์ก็ได้นะคะ อันนี้คือข้อดีของรุ่นพรีเมียมจริงๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ติดอะไรเลยนะคะอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอ้โห การนั่งแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเย็นมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแอร์เนี่ยมีถึง สาม จุดนะคะ ซ้ายขวาคือ หก จุด ต้องบอกเลยว่าใครบอกนั่งฮุนไดนี่ร้อนนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าแอร์นี่เต็ม steam มาก อ่ะ เดี๋ยวการจะบอกเลยว่า เก้าอี้ วี ไอ พี นะคะ นั่งแบบไหนนะ ส่วนหัวเนี่ยลูกค้าบางท่านบอกว่า เอ้ย มันทำแบบนี้ทำไม ค่ะอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ เพื่อเวลาที่เรานอนเอนซ้ายเอนขวานะคะ เขาจะรับศีรษะเราไม่ให้ศีรษะเราหัวทิ่มไปอย่างนี้นะ อันนี้คือข้อดีของเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วเบาะ วี ไอ พี อีกอย่างหนึ่งนี่ปรับตรงนี้นะคะ นี่ตรง น่องนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะโห การสบายเลยวันนี้ รีวิวคันนี้นี่ได้นั่ง วี ไอ พี เลยนะคะ นี่ แล้วตรงที่หลังอ่านะโอ้โห สบายมาก นี่สบายมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะสบายกว่านี้คืออะไรรู้ไหมคะ เปิดทีวีดูด้วย นี่ โอ้โห ไปเที่ยวไหนไปกันได้เลย การต้องบอกเลยว่าสู้ตายค่ะ นี่แล้วทีวีนะคะ ด้วยตัวท็อปเนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยทีวีสองจอ ก็คือจอข้างหน้าและจอเพดานนะคะ จอเพดานการต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะว่า ห้ามไปใช้มือง้างนะคะ เมื่อไหร่ที่เราใช้มือง้างเนี่ยมันจะเสียเลยนะคะ เพราะว่าระบบนี้มันจะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เรากดปุ่มตรงนี้นี่นะคะ อันนี้คือวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ ต้องบอกลูกค้าก่อน แล้วก็แอร์ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่แอร์ปรับตรงนี้ได้เลยอ่าเห็นไหมคะ โห วี ไอ พี ไปไหนเนี่ยอ่าถ้าเราแบบว่าบอกเลยว่า อ่า เราสามารถเก็บได้เลยเห็นไหมคะลูกค้า นี่แล้วการจะรีวิวข้างหลังให้ดูนะนี่มันสามารถขึ้นลงได้เลยแล้วลายเบาะสวยมากอย่างที่การบอกลายเบาะคือสวยจริงๆนี่พรีเมียมมากแล้วข้างหลังนะคะ โอ้โหเบาะใหม่มากนะคะ นี่ข้างหลังโหนั่งสบายมากและเขาก็ยังเป็นเบาะมิกกี้เมาส์อยู่นะคะแล้วข้างหลังนะคะนี่ลูกค้าเห็นไหมคะมันจะมีม่านด้วยตัวแกนซาเล็กการต้องบอกก่อนว่า ม่านอันนี้นะคะจะเป็นม่านที่มาจากศูนย์เลยนะคะตอนออกป้ายแดงนะคะจะเป็นม่านรอบคันให้ดูหรูหรากันเข้าไปอีกนะคะแล้วดูดีมากๆนะคะไว้ชากาแฟตรงนี้แล้วลูกค้าดูเลยนี่การนั่งสบายแล้วข้างหลังเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าดู ขานี่คือไว้ได้ดีมากอะ่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คือโล่งมากนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าการบอกเอ้ย อยากจะนอน นี่อยากจะนอนโอ้โห เลยรถไปอีกค่ะ <laughs> การต้องบอกเลยแทบจะออกจากรถไปเลยดีกว่านะคะเราสามารถเลื่อนนะคะเลื่อนนี่อ่าเลื่อนอันอันใหญ่ใช่ไหมคะเลื่อนเข้ามานี่แล้วก็นอนอย่างนี้ได้เลยโอ้โห สบายมากการบอกเลยว่า ฮุนไดเนี่ยนะคะเบาะข้างหลังก็นั่งสบายไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าเขาเป็นเบาะยาวการจะชอบมากเลยนะคะเวลาไปไหนต่างจังหวัดเนี่ยเอาผ้าห่มเอาหมอนมาปูนอนเบาะอันนี้เพราะว่ามันเป็นเบาะยาวเราไม่เราจะได้ไม่เจ็บข้างหลังด้วยนะอันนี้คือข้อดีของเบาะยาวข้างหลังนะคะแล้วนั่งได้สบายจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราอยากจะกินชากาแฟ นี่เลยการให้ดูสามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะเราไว้ชากาแฟไว้ขนมตรงนี้ได้เลยนะอันนี้คือข้อดีนะคะของคันนี้เลยและสำหรับคันนี้นะคะถ้าถามการว่านะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะโอ้โหการต้องบอกเลยว่านะคะหนึ่งเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะที่นั่งกันเจ็ดที่นั่งไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วสองเป็นบ้านที่มีผู้สูงอายุมีเด็ก นะคะอันนี้การต้องบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่เราเขาจะได้นั่งสบายนะไปไหนมาไหนการต้องบอกเลยว่าถึงแม้นะคะคันนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะแต่มันไม่เหมือนกับ เอส ยู วี นะคะ เอส ยู วี เป็นเจ็ดที่นั่งก็จริงนะแต่เขาจะเป็นเจ็ดที่นั่งที่ผู้สูงอายุเนี่ยเวลานั่งเวลาขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะคะมันจะไม่เหมือนกับรถตู้นะคะที่เวลาคุณพ่อคุณแม่เราผู้สูงอายุขึ้นเนี่ยโอ้โหมันจะสบายมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับผู้บริหารเลยค่ะนะคะสำหรับผู้บริหารที่ต้องการนะคะพื้นที่นะคะต้องการความเป็นส่วนตัวนั่งสบายๆนะคะด้วยตัวพรีเมียมเนี่ยการว่าเขาออกแบบคล้ายๆพวก ตัวออพาร์ดนะที่จะไม่ได้มีคอนโซลให้เกะกะนะคะแล้วก็จะนั่งสบายพื้นที่กว้างนะเก้าอี้อะไรเนี่ยนะคะจัดเรียงมาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็สวยมากๆนะคะอ่าเดี๋ยวการจะพามาดูรูปภายในแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยนะสภาพความสวยจะเป็นยังไงเข้ามาดูกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวการจะให้ดูนะคะตั้งแต่ตัวน็อตนะคะโหที่กันความร้อนใหม่มากลูกค้าดูเลยนะคะนี่นะคะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะลูกค้าเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะบางทีได้ดูรีวิวดูอะไรจะได้ตัดสินใจได้นะคะว่าคันนี้เนี่ยเดิมๆสภาพสวยๆจริงๆอ่ะอย่างคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดห้า หรือว่า สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะการต้องบอกก่อนว่าเครื่องนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง เอ สอง แล้วนะคะเพราะว่าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะสำหรับลูกค้าที่จะเล่นฮุนไดการแนะนำให้ลูกค้าเล่นเครื่อง เอ สอง เลยดีกว่านะคะเพราะเครื่องตัวนี้การต้องบอกเลยว่าโฉมปัจจุบันนะคะยังใช้อยู่เลยนะคะแล้วใช้มาเป็นสิบปีตั้งแต่ปี หนึ่งสอง ถึง สองหนึ่ง กันเลยทีเดียวโอ้โหการต้องบอกเลยว่า มันแบบว่าอึดและทนมากๆนะคะเครื่องตัวนี้แล้วการให้ดูเลยด้วยความที่รถเนี่ยได้รับการดูแลจากศูนย์นะคะตัวเครื่องนะคะมันจะใหม่มากนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ เครื่องใหม่มากๆนะคะไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะคะคือเครื่องสวยมากแล้วเวลาปิดรถตู้จะง่ายมากนะคะเพราะว่าหน้าเขาจะสั้นนี่เอาเสาขึ้นแล้วก็วางลงเลยแค่นี้เองนะคะง่ายมากๆอ่าแล้วคันนี้นะคะการพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องการบอกได้เลยว่าลูกค้าจุใจกันแน่นอนนะคะและสำหรับที่การบอกนะคะคันนี้จะเป็น Hyundai Grand Starex Premium นะคะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดห้า หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สอง พันสิบหก สำหรับราคานะคะ อย่างที่การเกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าคันนี้การจะเอามาจัดโปรสิ้นปีนี้เพื่อเป็นของขวัญให้ลูกค้าของเรานะคะ เพื่อตอบแทนลูกค้าของเรา เพราะการลดทันที หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียว และคันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โดยที่การเอารถตัวท็อปมาทำเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอารถตัวเริ่มตัวอะไรมาทำ อันนี้นะคะจะเป็นรถตัวท็อป แล้วถ้าลูกค้าเห็นนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นพรีเมียมจะเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ แล้วลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆ พอลูกค้าบางท่านเขาจะไม่ชอบคอนโซล วี ไอ พี นะคะ รุ่นนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นครอบครัวจริงๆนะคะอ่าและสำหรับนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเลย ทักการเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วนะคะ ราคาพิเศษยังไม่พอ โปรลด หนึ่งแสน ยังไม่พอ การยังมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ซื้อรถร้านไลออนคาร์ได้เลยนะคะ การมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็นะคะ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์เราก็มีส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้าน พอไฟแนนซ์บาน เราก็ส่งรถให้ลูกค้าถึงที่บ้าน ต้องบอกเลยว่าซื้อรถร้านไลออนคาร์สะดวกสบายจริงๆนะคะ และก่อนที่เราจะส่งรถเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องบอกเลยว่ารถสวยๆไปถึงลูกค้าแน่นอนนะคะอ่าแล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว และข้อสำคัญของคันนี้การบอกเลยนะคะว่าต้องไวนะคะเพราะการจัดโปรคันนี้คันเดียวแล้วก็ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะคันนี้มันสวยจริงๆ แล้วนานๆทีรุ่นนี้จะเข้ามานะคะ แล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้การด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ